สวัสดีครับผม B Code AKA บอมบีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในส่วนของเกมกูลีนะครับ แต่เราอยู่ในหน้า Discord นะ เพราะว่าวันเนี้ยกูลีได้อัปเดตใหญ่ครั้งแรกของเกมมานะครับ แล้วก็แจกโค้ดประมาณ 800 นะครับ ตรงนี้เลยโค้ดอัปเดตวันครับ สองอันด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใครใส่ไม่ได้เนี่ยก็คือ น่าอยู่ในเซิร์ฟเก่านะครับ แล้วก็วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดต จริงๆก็ไม่สรุปหรอกก็ไปอัปเดตให้น้องๆฟังนะครับ ซึ่งเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของ Skill Tree เนี่ยตรงนี้จะเป็นbuff nerf นะครับ อันนี้เป็นของก่อนละ นะคือ sudden kick M2 นะหรือว่าการคลิกขวาของ skill sudden kick เนี่ย มันจะถูกปิดใช้งานถ้าเกิดครั้งแรกโดน parry นะครับ อันนี้เป็นสกิลของสาย Dex ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ เราลบ ยกเลิก move stack ของ sudden kick คลิกขวานะครับ แล้วก็ sudden kick ก็wind up นี่คือแบบใช้แบบไล่นานขึ้น 5%มั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็แก้พวก move stack 3 hit ของ sudden kick นะ เหมือนอันนี้มันเป็นท่า ที่มันงัดขึ้นแล้วมันถีบรัวๆมั้ง พี่ยังไม่ผิดนะครับ ตอนนี้คือเขาพยายามแก้move stack หมดเลยนะ แล้วก็ evasion นี่เป็นสายสกิลของ Dex เหมือนกัน ถูกปรับ cooldown จาก 5 เป็น 15 วิแล้วมันเยอะชิบหายไอ้เหี้ยนะครับเพิ่มเป็น 10 วิเลยนะ แล้วก็ Triple Step อันนี้จะเป็น buff ของ skill tree นะครับ ก็ guard break นะครับที่สุดท้าย ส่วน Mastery เนี่ย Debilitating Slash Wind Up เนี่ย Decrease เหมือนจะไล่เร็วขึ้นนะครับ ถ้าพี่แปลไม่ผิดนะ ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วย ก็คือไอ้ท่าที่มันหมุนหมุน หลายๆอันนะครับ เอ้ยหมุนหลายๆที แล้วก็ต่อคอมโบได้อันนะแม่ง ท่าโปรดที่เลยสำหรับท่านี้ ต่อไปก็ สกิลของอีโต้โดน ลด damage นะครับ Aerial Dancing Dance นะครับ damage อันนี้อ๋อ มันเริ่ม damage ของฝั่ง สกิลที่ใช้บนอากาศเวอร์ชันอากาศ ส่วนนี้เพิ่มเวอร์ชันบนพื้นนะเพิ่ม damage แล้วก็ Punic พันพันทรูเขียอะไรหวานไม่ออก <laughs> Push the user ก็คือทำให้ knockback ไกลขึ้นนะครับสำหรับท่านี้แล้วก็increase ต่อยช้าลง เหลือระยะวะต่อยช้าลงถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วก็โยโม damage M1 เนี่ยหรือคลิกซ้ายต่อยปกติเนี่ย ลดลงแล้วก็ต่อยเร็วต่อยช้าลง ต่อยช้าขึ้น <laughs> นะครับ แล้วก็ ลด damage posture หรือ damage block ตอนใช้สกิล X นะครับ หมายถึงแบบต่อยบล็อกฝ่ายศัตรู เบาขึ้นนั่นเองนะอันนี้ถ้าพี่แบบอธิบายไม่งงขออภัยด้วยถ้าพี่พูดงงๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม hitbox ของสกิล X แล้วก็เพิ่ม ไม่ได้ดิเอา Hyper Armor ของสกิล Z ออกนะครับ แล้วก็การเบรกใน ตอนหายตัวมั้ง skill Z ถ้าพี่ยังไม่ผิดนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage แล้วก็ stun สำหรับคนที่โดนนิดหน่อยนะ ต่อไปก็ วิ่งก็คือตีช้าขึ้นนะครับนิชิโร่ Hyper Armor ใน V2 เนี่ยถ้า C เฮ้ย มันเอามาใส่ท่า C แล้วก็เอาออกจาก V1 ปะ พี่ยังไม่ผิด อ๋อ คือมันเพิ่ม Hyper Armor ตอนท่าในท่า C ของ V2 แล้วก็เอา Hyper Armor ของ V1 ออก เมื่อกี้พี่อ่านแล้วพี่งง <laughs> งงเอง นะครับขอไปด้วย แล้วก็ M1 Speed โดนลดลงนิดนึง มายุก็ ต่อยช้า นะครับ ต่อยช้าขึ้นนิดนึง ยาโมริ ค่าไล่ยืนไล่นานขึ้นนะครับ โนโร V2 คือถ้า Z จะ ดึงศัตรูเข้ามาถ้าเกิดโดนนะครับ แล้วก็ ที่มีเขาเรียกไงstatus หิวมั้งหรือสักอย่างเนี่ย status debuff ของ โนโรนะครับ วินเก้ ก็ damage Scorpion V2 เนี่ยถ้า R เนี่ย damage เบาลงนะครับ แล้วก็ M1 หรือต่อยปกติช้าขึ้นเหมือนกันนะครับคิจิริ ลด damage M1 นะครับ เอ้ยลดไม่ใช่ลด damage ลด speed ในการตีของ M1 นะครับ แล้วก็ C เนี่ยถ้า C เนี่ย parry ได้นะครับ กินคุย damage posture ถ้า R เนี่ย เปลี่ยน damage posture ของกินคุยนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น guard break เลยมั้ง หรือว่าเพิ่ม damage อันนี้เขาพี่ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็ คุณไน เขาอ่านว่าคุณไนหรือคุย <laughs> คือเอาท่า X กับท่า C ที่เป็น Hyper Armor ออกนะครับเอา Hyper Armor ออกจากท่า X กับท่า C นะครับ แล้วก็ M1 ช้าลงโซแลน ก็ M1 กับM1 ในโหมดมีดกับธนูเนี่ย ช้า ช้าขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ content นะครับที่อัพมาคือ Jason 13 หรือว่า Jason ของ ฝั่ง CG เนี่ยมี V2 นะครับ แล้วก็ Rank Game Mode เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับ น่าจะเปิดในวันนี้แล้วครับ แล้วก็เซอร์เลตหรือหมัดที่พี่เพิ่งรีวิวล่าสุดไปเนี่ย ก็เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นในส่วนของ craft เจสันกับของ craft เซอร์เลต V2 ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ยาโมริ คาคุจาหรือว่าคาคุจาของเจสันเนี่ยเพิ่มมาแล้ว ซึ่งดูไม่ค่อยคุ้มเลยดูไม่เก่ง <laughs> นั่นดีกว่า แล้วก็โยโม V2 เนี่ยก็เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ไอคอนสำหรับ fragment อะไรต่างๆ แล้วก็โมเดลใหม่นะวัยรุ่น และนี้ก็เพิ่มในส่วนของ สอนเล่นในปกติมั้งถ้าพี่ไม่ผิด แล้วก็ ในส่วนซอสแรก ตอนนี้คือมีแบบว่า pvp Shield แล้วนะครับ คือแบบว่า กันตี นะครับ แล้วก็สามารถปิดได้ใน setting นะน้องๆ แล้วก็เขาก็เพิ่ม ระบบ ในส่วนของ tutorial ระบบ tutorial ให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็part 2เนี่ยอัปเดต1เนี่ยจะมาอีกทีคืออาทิตย์หน้าเลยนะครับ ก็นี่ครับทั้งหมดของอันนี้ละของอัปเดตนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดทุกๆอย่าง ไว้ใต้ description นะครับ เทโลอะไรพี่แปะหมด นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับ ส่วนนี้ผมบีโค้ดเอเคบอมบีต้องลาไปไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ